โอ้ยตัวนี้แบบสวยอะโรงนี้ทำสวยเท่าเดะเท่ากันมากเลยอะ
ใช่ใช่ครับ อันนี้คือเหมือนเราตกตะกอนมาระดับหนึ่ง ที่บอกครับว่าเราก็ แก้ปัญหาทุกอย่างมา แล้วก็อันนี้จะเป็นโรงแรกที่เราคิดว่าสมบูรณ์ที่สุด
ดูนะ เดี๋ยวให้ดูลูกนี้นะ กับแขนผมนะ เนี่ยกับแขนผมนะ โอ้โห ดูต้นนี้ครับเพื่อนๆ จะดกอะไรปานนั้นแม่เจ้า แต่ผมไม่รู้เป็นอะไร ผมรู้สึกหนักๆหัวมากเลย ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย มันยังไง มันเป็นอะไรอะตากล้องมันเป็นยังไงอะ สวัสดีครับเพื่อนเจอกันอีกแล้วผมไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชลบุรีนะฮะ เราอยู่ที่สวน Fignature Garden นะฮะ อะไรมันหนักหัววะมันเป็นอะไรอ่ะ ทำไมมันหนักหัว นะ ตอนนี้เราจะมา ชมสวนมะเดื่อฝรั่งนะครับ ก็คือ มีการปลูกมะเดื่อฝรั่งหลายๆสายพันธุ์แล้วก็มีหลายอย่างด้วยนะ มีฝรั่งมีกล้วยมีเลี้ยงนก แต่ผมไม่รู้เป็นอะไรผมรู้สึกหนักๆหัวมากเลยไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย มันยังไง มันเป็นอะไรอะตากล้องมันเป็นยังไงอะ มันหนักหัวมากเลยเนี่ย อ่ะโอเค เดี๋ยวพาไปชม มะเดื่อฝรั่งนะครับ ปลูกแบบโรงเรือนนะ จากนู่นเลยสวน Fignature Garden ผมมาอยู่ที่สวน Fignature Garden นะครับ ก็คือกับพี่จิ้นนะครับ หลายๆคนที่ เล่น Fig หรือว่าชอบ Fig เนี่ย น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาหรือว่าได้ยินชื่อเสียงพี่เขาพอสมควร
ชื่อเสียงใช่ไหมฮะ
แต่สำหรับผมนี่ <laughs> เพิ่งจะเห็นหรือว่าได้รู้จักพี่เขาได้ไม่เท่าไหร่นะแล้วก็ สั่งกิ่งจากพี่เขาแล้วก็มาเอาแล้วก็ขออนุญาตให้พี่เขาพาเข้ามาชมด้วยพี่
เจอเลยฮะ
นี่นะครับของพี่จิ้นของพี่จิ้นนี่คือสายพันธุ์อะไรบ้างอะพี่
ในโรงนี้ประมาณ20สายพันธุ์นะครับที่เราทำลองดูรสชาติให้ลูกค้าชิม
อ๋อ
ครับผมก็แต่เน้นทั้งหมดทั้งสวนเนี่ยเป็นไว้ผลกลม
ไว้
อ่าฮะ
ถามได้ไหมพี่ว่า อันนี้ต้องบอกก่อนนะเพื่อนๆคือเวลาเราค่อนข้างน้อยเพราะว่าพี่จิ้นต้องมีธุระต่อเนาะ
ครับ ใช่ใช่
นะฮะอาจจะสัมภาษณ์ได้ไม่นานมากก็คือ
ครับ
เหตุผลที่พี่จิ้นมาปลูกมะเดื่อนี่คือ
ก็
ยังไงเอ่ย
เดี๋ยวพอดีผมมีอัดรายการอยู่รายการหนึ่งเดี๋ยวถ้าเกิด on ใกล้ๆ on air เดี๋ยวผมจะโพสต์เข้าไปในกลุ่มเนาะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะรู้จริงๆแต่ก็คือเรื่องเริ่มต้นก็คือเรื่องสุขภาพของลูกเรื่องระบบขับถ่ายของลูกเป็นเรื่องแรกเลย
อืม ครับ อ่าฮะ
ไม่ได้มองเรื่องธุรกิจเลย
อ่าฮะ
มองแค่ว่าหาผลไม้ที่ไฟเบอร์สูงให้ลูกกินแล้วเดี๋ยวมันจะมี story เยอะฮะ
story รายละเอียดก็คือเดี๋ยวพี่เขามีหลายรายการครับคือติด
ครับเดี๋ยวจะมีออกรายการแล้วก็อันนั้นแหละคือเหตุผลที่แท้จริง
อ่า
ที่เรามาทำตรงนี้เลย
จะยาวหน่อยเนาะ
ใช่เอายาวครับยาวยาวมาก
เราก็ พอน่าจะได้ยินเสียงฟ้าแล้วนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวก็เนี่ยฮะลองพามาชม
<laughs> ครับ
การปลูกของพี่นี่คือ
เป็นทรายครับเป็นทราย100%เดี๋ยวผมเก็บคาวาเลียให้ชิม เป็นทรายเป็นทราย100%อันนี้คาวาเลียผลไม้สูงฮะ
อ่ะ
สูงมากฮะ
สูงมากนี่ผลไม้สิ
สูงจริง
<laughs> นี่ครับ
อันนี้คาวาเลีย
นี่
ครับ
อ่ะนี่คาวาเลียนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ
ครับ สดๆจากต้นเลย
สดๆจากต้นอ่ะคนชิม ขอหน่อยแล้ว
นะฮะลองชิมดู อันนี้จะเป็นตัวเบอร์รี่นะครับเป็นเบอร์รี่เบอร์รี่จ๋า
เป็นเบอร์รี่จ๋า แล้ว
โอ้ไส้แดงมากเลย
เหตุผลที่พี่ปลูก ไว้อิสราเอล
ก็ช่วงแรกเป็นช่วง ทดลองปีแรกเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะฮะลองให้ลูกค้าทาน แล้วก็ feedback ลูกค้ามาตอนแรกก็สนใจแต่แดงดำไส้แดง
อ่า ลำไส้แดง
แดงนะฮะแต่พอ ครั้งที่สองที่มาซื้อเขียว เขียวเขียวเขียวแล้วก็กลายเป็นว่าโอเค
เขียว
feedback ลูกค้ามันคือถ้าเกิดทำผลสดเป็น ไว้เลยแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ากลุ่มของสีแดงก็จะเป็นพวกลูกค้าเบเกอรี่หรือคนที่ยังติดกับภาพ
อืม
ของสีแดงมากกว่า
ต้องดำไส้แดงมันจะดูเด่น
ใช่ใช่จะเหมือนต่างประเทศอะไรเงี้ยไปจัดจานสวยใช่ใช่ครับ
ถ่ายรูปมาเลย อืม นี่ครับ ที่พี่เขาพูดเมื่อกี้นี้นะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
ไส้แดงครับอันนี้เบอร์รี่เบอร์รี่จ๋า
นี่ฮะดำไส้แดงนะ
จะเป็นเบอร์รี่เลยตอนนี้
ดูนะ
นี่อ่ะเดี๋ยวผม ลองชิม
อ่าฮะ
ให้เพื่อนๆดูนะครับต้องบอกก่อนว่าพี่เขา มีเวลาน้อยจริงๆจริงๆผมก็อยากได้นานกว่านี้นะ
อ่าฮะ
<laughs>
ก็พอมีเวลาครับแต่ไม่พอดี มันจะออกเปรี้ยวนำเลยตอนนี้
จะเป็นเบอร์รี่คำว่าเบอร์รี่ก็คือมันจะติดเปรี้ยวหวาน
อืม
ใช่ครับ
ติดเปรี้ยวนะครับ
ใช่ครับจะเปรี้ยวนำเลย
แต่เอาจริงพี่ถูกใจผมนะเพราะว่าผมเป็นคนที่
ชอบทานเปรี้ยวใช่ไหม
ทานผลไม้ต้องมีตัดเปรี้ยวนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็จะมีตัว พอดีตัวนี้ย้ายเข้ามารวมกันเซนต์มาร์ติน ไม่ใช่ ตัวนี้ดีกว่า
นะพี่เขาก็ใจดีครับเอาให้เราลองอีกแล้ว
อัน นี้ White มาเดล่า ตัวนี้ก็อร่อย ก็ ตัวนี้ White Madeira อันนี้อร่อยมากฮะสุกขนาดนี้
ไว้เมเดล่า
ลูกน้องมันไม่ค่อยเก็บฮะเพราะว่าลูกเล็ก
ลอง
ลองตัวนี้ฮะลองตัวนี้ตัวนี้อร่อย
ตัวนี้ เดี๋ยวเก็บภาพ
ครับ
อันนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่า เราต้องใช้เวลานิดนึงแต่ดูไส้โอ้ นี่ ไส้เหมือนLDA
ใช่ครับแต่นี่ยังสีจัดกว่า
คล้ายๆเนาะคล้ายๆสีจัดกว่าใช่
ใช่ครับแล้วก็อันนี้ตัวนี้จะหวานกว่า
อ่ะครับลองเลยครับแล้วก็ให้คน ถ่ายบอกรสชาติในฐานะที่
อืม
ไปหลายที่แล้วชิมหลาย
อันนี้หวานหวาน
ตัวนี้หวานหวานจัดเลยครับหวานจัดแล้วติดเบอร์รี่ไปปลายใช่แ
หวานหวานจัดเลย
ห
ล้วตัวนี้สุกจัดด้วยครับประมาณ90
วานละ
95%
95%
ตัวนี้เป็นฟันเดอร์เดวิลสัน นะฮะ
นี่เป็นอีกพันหนึ่งฟันเดอร์
ฟันเดอร์เดวิลสันครับ
พี่เขาเด็ด ให้เยอะแล้วอ่ะครับ
กินกันให้ตายฮะ
กินกันให้ตายครับ มาทีนึงกินกันให้ตายครับ ได้ออกกล้องออกบ่อยปกติเป็นคนถ่ายตอนนี้จะ เดี๋ยวขอดูไส้นิดนึงให้เพื่อนดูไส้นะครับ
ครับ
นี่ อ่ะ ชิมเลยครับแล้วก็รสชาติเป็นไงเอ่ย
ชิมตัวเมื่อกี้ไปตัวนี้ถ้าจะจืดไปเลย
อืมนี่จืด
อันนี้จืดกว่าแต่นี่คือ
จืดเลย
เป๊ะเลย
ใช่ฮะแต่ว่าอันนั้นมันลูกเล็กอันนี้เป็นไว้แต่ว่าก็ยังพอดีลูกเล็กไปนิดหนึ่งฮะ
อันนี้หวานอันนี้จืด
ตัวนี้เป็นไว้อิด
ปั๊บ โอ้ไว้หยิบ
ครับ ใช่
ดูลูกนี่พี่เขาบอกลูกเล็กนะดู
ลูกเล็กครับ
นี่ลูกเล็ก
เกรดนี้ยังส่งห้างไม่ได้ ไป
ของพี่ทำส่งห้างด้วยเหรอพี่
ครับทำส่งห้าง
โอ้แต่ดูจากโรงเรือนของพี่แล้วนี่คือแบบนี่เลยนะ อ่ะลองครับลอง
ตัวนี้ก็อร่อยครับตัวนี้ก็อร่อยตัวนี้
นี่
signature เรา
signature ของสวนเลยนะครับเหมือนชื่อที่เรามาเลย ให้ดูไส้นะครับเพื่อนๆ มันน่ากินมากอ่ะ คือถ้าคนไม่เคยเห็นไส้มะเดื่อก็อาจจะแบบเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถ้า
เหมือน หนอนเนาะ
เหมือนนอน
แต่นี่แหละฮะเคล็ดลับเขาเรียกว่าอะไรนะคุณประโยชน์ของเขา
คุณประโยชน์
ใช่เป็นพวกไฟเบอร์พวกอะไรพวกนี้
พวกไฟเบอร์ งั้นเดี๋ยวเขาถามอีกสักสองคำถามพี่ก็คือ
ได้
ของพี่ปลูกทรายเนาะแล้วก็การเลี้ยงคือเป็นระบบ
ไฮโดใช้ปุ๋ยน้ำเป็นหลัก
ใช้ปุ๋ยน้ำ
ใช่ครับใช่
นะครับ แล้ว
ก็คือใช้ control คุณก็คือโรงเรือนก็คือไม่ให้กินน้ำจากข้างนอกเลย อ่าฮะ
เราควบคุมน้ำ
ควบคุมน้ำควบคุมปุ๋ยควบคุมตอนนี้กำลังทดลองแสงก็คือกำลังจะขยายให้คือได้ผลการทดลองมาแล้วกำลังจะขยายให้เต็มหนึ่งโรงเรือนแล้วก็คือคุม ค่าใช้จ่ายว่าคอร์สที่บีบได้ที่สุดประมาณไหน
ตอนเรามาถ่ายนี่ก็ครับฝนลงแล้วครับ <laughs>
ครับ
มะเดื่อสวยแล้วก็เห็นเมื่อกี้นี้คือหนึ่งทางร้านพี่เขาก็จะมีใครมาเที่ยวนะครับเพื่อนๆจะมีอาหาร
ใช่ครับ
ไว้รองรับ
ครับ
ด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่มาเที่ยวแล้วก็ มีพาชมสถานที่เนาะอย่างที่เรามา
ใช่ครับใช่มาเที่ยวชมสวนได้ฮะถ้าเกิดสนใจแลกเปลี่ยนความรู้กันได้อ่าฮะมีอะไรที่ผมไม่รู้ผมก็ถามมีอะไรที่พี่ไม่รู้พี่ก็ถามผมได้ ครับ
บอกว่าใจดีมากเขาบอกว่าถ้ามาเนี่ยจะดูแล้วนะถ้าพี่เขาไม่รีบแล้วผมมีชิมจนอิ่มตาอย่างพี่เขาว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> เดี๋ยวนี่ผมไว้อิด ดูทรงลูกอะแบบลูกใหญ่มากอะเพื่อนๆนี่เอาง่ายๆแล้วผมเห็นรูปในเป้าหมายเลยเนี่ยแล้วก็ ผมนี่ก็คือ มาเลยอะเอาง่าย
คือพันธุ์นี้ดีก็คือมีให้กินตลอด แล้วก็รสชาติโอเคนะครับแล้วก็ขนาดผลโอเคไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปก็ได้อิ่ม
ๆก็คือมันสามารถออกตลอดเวลา
<laughs> ออกตลอดออกตลอดถ้าเกิดบำรุงดี
ถือว่าเป็น Fig ที่พันธุ์ดกไหมพี่
ๆถือว่าดกมากครับถือว่าดกมาก
ดกมากสำหรับวาอิด
ใช่ดกมากใช่
ถ้าใครจะปลูก
คือความต่อเนื่องของสายพันธุ์มันต่อเนื่องมากด้วยมันสามารถแบบออกลูกได้เรื่อยๆเนี่ยฮะดูจากยอดเนี่ยไปถึงยอดยังติดลูกอยู่เลย ติดลูกทุกข้อตาที่เขาแตก แล้วก็ไม่มีการชะงัก นะครับ
นี่นะครับพี่เขาบอกว่าติดลูกทุกข้อตาแล้วก็สังเกต ความดกนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ แล้วก็นี่ ดูนะเดี๋ยวให้ดูลูกนี้นะ กับแขนผมนะ
<laughs>
เนี่ยกับแขนผมนะ ดู โอ้โห แล้วก็อันนี้นี่คือเป็นระบบนะครับของ
น้ำหยด
น้ำหยด
ใช่ครับใช่ สีเขียวก็เป็นไตรโคเดอร์มานะครับเราเลี้ยง ให้มาเป็นปีละปีกว่าๆละ ตอนนี้ก็คือจะขุดตอนไหนแป๊บเดียวไตรโคเดอร์มาขึ้นเขียวเลย เราคุมเรื่องรากเน่าโคนเน่าด้วยส่วนหนึ่ง ช่วยเขาด้วย
ไตรโคเดอร์มาก็คือการป้องกันโรครากเน่าเนาะ
ใช่ครับใช่ป้องกันรากเน่าโคนเน่าแล้วก็ช่วยสนิมได้นิดหน่อยเพราะว่าเขาก็จะไปกินพวกสปอร์ของ ราสนิมแต่ถามว่ามันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ได้100%เพราะว่ามันเป็นแค่จุลินทรีย์ มันก็จะมีนิดหน่อยที่เห็นนะครับก็จะมีรอยสนิมบ้างแต่ก็คืออันนี้เราไม่ได้พ่นเคมีก็เราก็รับสภาพได้ประมาณนี้ ครับ
เดี๋ยวพี่เราเดินไปทางนู้นก็ได้ครับแล้วก็
ได้ครับ
วนออกได้เลย
ตอนนี้ออกได้บอกเลยว่าฝนตก
ผม <laughs> จริง ผมเกรงใจพี่ไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคือไปถึงต้องไปถึงนู่นตอน3 โมงแค่นั้นเองขับรถมา 30 นาทีฮะยังพอทันแต่แจ้งไว้ก่อน
อ๋อ
นี่ให้ความดกของเขาเนาะ
นี่ก็คือ การเลี้ยงนะครับ เพื่อนๆก็คือของพี่เขาก็ ออกมาจากตอนี่ตอใหญ่ๆ
ใช่แล้วก็โน้มกิ่งเอา
แล้วก็โน้ม อย่างนี้นี่ของพี่ เป็นต้องเสียบยอดอะไรเหมือนที่
พันนี้ไม่ต้องครับ
ท่านอื่นไหม
พันนี้ระบบรากที่ผมลองมา ถ้าเกิดว่าเขาบางทีเขาดีดเสริมตัวเสริมรากออกด้วย ก็คือไม่ต้องเสริมแล้วครับแล้วลองดูแล้วเสริมกับไม่เสริมก็ไม่ได้ต่างกัน
อ๋อ
ไม่ได้มีความต่างแบบชัดเจน
แสดงว่าไม่มีความจำเป็นถึงขนาดที่
ไม่มีความจำเป็นตัวเขาเองดูแลตัวเขาเองได้ดีมาก อ่าฮะ
งั้นแสดงว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจนะครับเพื่อน
ใช่ครับใช่แข็งแรงครับแข็งแรงมาก
ๆนี่ครับ ลูกมันแบบโอ้โหคือผมต้องบอกพี่จิ้นนะผมก็ คือเคยบ้าซื้ออยู่ซุกประมาณสัก2-3 ปีที่แล้ว
อือฮึ
ซื้อไปลงสวนแล้วก็คิดว่าทำสวนแต่ว่าเป็นสวนเปิด
อืม
แล้วก็เสียตังค์ไปเยอะ
อือฮึ
แล้ว
ไม่ได้กิน
หยุด ได้กินอยู่แต่ว่าหยุดแล้วก็หยุดไปประมาณเกือบ3 ปีอะพี่
ครับ
แล้วก็กลับมา
ไม่เห็นไม่ดูแล้วไม่เห็นฝั่งใช่ไหมก็เลยหยุดก่อน
เออมันคือตัวทำงานด้วยแล้วก็ให้แม่ทำใช่ก็มีขายกิ่งพันธุ์บ้างแต่ว่าพอกลับเข้ามาในกลุ่ม
อ๋อเราไม่มีเวลาด้วยอ่า
Fig ทีที่บอกเฮ้ยพันธุ์อะไรเราไม่ได้คุ้นไม่ได้ยินชื่อไม่คุ้นชื่อเลยแล้วก็มาเห็นลูก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไว้อีกเนี่ยคือแบบเฮ้ยมันน่าสนใจมากนะแล้วเห็นภาพแล้วก็ไปดู
ใช่ครับ
คลิปรายการที่พี่ออกก็บอกเฮ้ยมันน่าสนใจมากๆก็เลย
อ๋ออ่า ครับผม
ตอนแรกว่าใช้ส่งละมาเองดีกว่ามาเองดีกว่า
มาดีกว่า ครับผมยินดีให้ยินดีใครจะมาเที่ยวที่สวนก็ยินดี
นี่นะครับไฟที่พี่เขาบอก
ครับ
อย่างไฟสองสีนี่มีความแตกต่างอะไรไหมพี่
ทุกตัวมีความแตกต่างกันครับ
จิน
ทุกตัวมีความแตกต่างกันหมดในการเก็บข้อมูลมีทั้งหมด
อ๋อ
แต่แสงนี่มีผลเยอะครับมีผลเยอะอนาคตมันจะเป็นตัวแปรของมะเดื่อ
อืม
ที่จะทำผลจริงๆจังๆ ครับ
นะเราก็ต้องถามเขาแค่นี้นะเพราะว่าเรา <laughs> บางอย่างก็ต้องเก็บไว้เฉพาะส่วนนะครับเพื่อน
<laughs> มันยังเป็นงานทดลองอยู่ครับเราต้องทดลองร่วมกับมหาวิทยาลัยด้วย
ๆอ๋อ
บางตัวก็ต้องขอสงวนไว้นิดนึง
ใช
พอดีมหาวิทยาลัยเขาขอให้เก็บข้อมูลไว้ก่อนจนกว่าจะจบวิจัย
่ อืม อันละอันไหนที่เราถามได้เราก็จะถามนะฮะเพื่อนๆถ้า
ใช่ครับไหนบอกได้บอกได้เลยครับ
นะฮะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆสนใจก็ เขาเรียกว่าไปดูโปรไฟล์ของพี่เขาได้นะครับ
ครับผม
ใน Facebook เนาะเดี๋ยวพี่ฝาก
ครับผม
Facebook กับ เบอร์โทรได้นะครับ
ครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชาวมะเดื่อฝรั่งสนใจมาเที่ยวที่สวนก็ติดตามได้นะครับที่ The FIGnature Garden นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ผม 0969514992 นะครับผมถ้าเกิดมีอะไรสงสัยเรื่องมะเดื่อถ้าผมพอจะตอบได้ผมตอบให้ได้หมดเลยนะครับทุกเรื่องที่เกี่ยวกับมะเดื่อ
ครับ ตามนี้เพื่อนเดี๋ยวผมขึ้นซับให้อีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆนะ
ครับ ครับอย่ายืมตังค์อย่างเดียวพอฮะถามเรื่องมะเดื่อมันได้ฮะ <laughs> ครับผม
<laughs> ใจดีมากบอกได้เลยที่เขาใจดีมาก
ครับผมยินดีครับยินดี
โอ้ยดูลูกนู้น ใหญ่มาก ฝนก็ตก
ครับผม
อันนี้ก็น่าจะเป็นที่พี่เขาบอกปลูกด้วยทรายแล้วก็ให้ปุ๋ยผ่านไฮโดรโปนิกนะครับ ผมพูดถูกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
อินทรีย์ 100% ไหมพี่ถ้าพูดถึงนี้เราจะเรียกว่าเป็นอินทรีย์ได้ไหม
ไม่ตัวนี้มันอินทรีย์ไม่ได้ครับเพราะว่าคือถ้าเกิดเป็นปุ๋ยไฮโดรมันจะคือปุ๋ยสังเคราะห์
ปุ๋ยสังเคราะห์
ใช่ครับแต่เรา ปลูกแบบออร์แกนิกวิถี คือเราใช้แค่ไฮโดรอย่างเดียวแต่ส่วนอื่นเราใช้ออร์แกนิกเกือบทั้งหมดก็ลูกค้าที่ทานก็รับรองได้ฮะปลอดภัยเพราะว่าลูกเราก็ทานเราก็ทานนะครับผม
ปลอดภัยแน่นอน อ่ะเนาะจะประมาณนี้นะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยว บรรยากาศมันฝนตกด้วยแล้วก็พี่เขาต้องไปธุระด้วยยังไงก็ นะครับ ใครสนใจก็มาเที่ยวหาพี่เขาได้นะ
ได้ครับยินดีครับผม
ส่วนผมก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิป ประมาณนี้สำหรับช่วงนี้เราก็เดี๋ยวรายละเอียดภาพมีอะไรที่สวยๆงามๆเดี๋ยวผมเก็บภาพไปฝากเพื่อนอีกทีนะครับ
แฟนบ่นบอกว่าธรรมดาเราก็ลุยสวนนะแฟนบอกแต่งตัวให้ดีหน่อยลูกค้ามาแล้ว
<laughs> เฮ้ยเหมือนผมเลยพี่ <laughs> ผมนี่สายเกงขาสั้นอะ
ผมกางเกงขาสั้นเสื้อยืดเลยฮะเหงื่อทั้งตัว แฟนบอกว่าเนี่ยลูกค้าเขาตามเฟซมาให้ตามในทีวีมาแต่งตัวดีมาสวนเจอมอตอมอต้อเดี๋ยวเขาก็ตกใจ
<laughs>
แล้วก็เลยเอามาหน่อย
แต่เห็นพี่ก็เข้าโครงการแล้วก็ไปอบรมหลายๆหลายๆที่ด้วยเนาะ
ตลอดครับตลอดพอดีช่วงนี้เราได้ลูกน้องพอโอเคด้วยลูกน้องเป็นหมดแล้วเราก็เลยง่ายหน่อย
นะ อ๋อ
ต้นต้องลองดูข้างหลังดู
โหนี่นะเพื่อนๆเยอะ แปดโรงเรือนใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่เดี๋ยวต้นเข้ามาดูครับต้นอยู่แถวนี้แหละครับ น่าจะต้นนู้นนะต้นสี่
หรืออาจจะเป็นภาพไวๆหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าสังเกตคือฝนตกครับ
<laughs> ข้างหลังก็เป็นมะนาวคาเวียร์กับฝรั่งไต้หวันใช่ไหม
อ่ามีมะนาวคาเวียร์ด้วยมีฝรั่งด้วย
ครับผม ใช่ แล้วอันนี้ก็เป็นโรงที่กำลังจะตัดแต่งไปกำลังจะเก็บ
โอ้ยตัวนี้แบบสวยอะโรงนี้ทำสวยเท่าเดะเท่ากันมากเลยอะ
ใช่ใช่ครับอันนี้คือเหมือนเราตกตะกอนมาระดับหนึ่ง ที่บอกครับว่าเราก็ แก้ปัญหาทุกอย่างมาแล้วก็อันนี้จะเป็นโรงแรกที่เราคิดว่าสมบูรณ์ที่สุด ครับ
เพื่อนๆดูนะจากโอ้โหดูดิ ดูแบบ สวยมากแล้วเท่ากันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
ครับเนี่ยฮะลูกความดก ก็ติดนี่ประมาณเดือนครึ่งก็น่าจะได้เก็บแล้วครับตรงนี้
เดือนครึ่งใช้เวลาสุกเร็วไหมพี่พันเนี้ย
ไม่เกิน4 เดือน
ไม่เกิน4 เดือน
ใช่จะลูกแรกในกิ่งนะฮะยังไม่เกิน4
ครับ
เดือน
แล้วมันก็จะมาเป็นแบบโอ้โหดูดิ
ใช่ครับ
ต้นก็อย่างที่บอกอะไม่ต้องไปเสียบไม่ต้องไปอะไรมากมายเลย
ใช่ครับแข็งแรงเขาแข็งแรงพอครับแข็งแรงมาก
นี่อ่ะ พี่เดินนำเลยก็ได้ครับ
ครับ
ต้นสวยมากเพื่อนดูครับ แบบทั้งดก
มันจะเสมอเพราะเราใส่ไปทีเดียวพร้อมกัน
อันนี้คือโรงเรือนที่เพิ่งลงใช่ไหมพี่
ใช่ครับที่ไม่ครับลงมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งตัดแต่งไป
อ๋อ
เข้ารอบตัดแต่ง
ถ้าโคนสมมติโคนขนาดนี้นี่ประมาณกี่ปีอะพี่
ลงนี้ มกรานี้2 ปีครับ
2 ปี
มกราที่จะถึงนี่2 ปีนะฮะ
2 ปี
นี่ตอนนี้ปีกว่าๆตรงนี้ปีกว่า
โอ้ได้ต้นใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ2 ปีอ่ะ
ๆครับ
งั้นมันบ่งบอกเลยว่า มันสะเทือนน้ำสะเทือนบกน่าจะค่อนข้างดีเลยแหละไว้อิดดูแล้วเนี่ย
ใช่ครับทนครับ
ลูกก็ใหญ่รสชาติก็ดี
ครับ
นะเพื่อนๆใครคิดจะทำก็อะไรก็ นี่แหละพามาดูตัวอย่างแล้วนี่มีกล้วยด้วย
ใช่ครับเป็นกล้วยไว้ทานเองเลี้ยงนกอย่างเงี้ยจะได้ยินเสียงนกแล้วก็มีฟาร์มนกด้วย
แล้วก็อันนู้นเป็นฝรั่งฝรั่งนี่เป็นฝรั่งพวก
ไต้หวันไส้แดง
ไต้หวันเขาแดงกำลังฮิตเลย
นะฮะ
เสียดายนะเนี่ยฝนมันตก
เพราะที่สวนก็มีออเดอร์ตลอด โลละ100 150ก็มีคนซื้อตลอด
ในตลาดมันแทบไม่พอขายเลยนะผมว่านะพี่เนาะ
ไม่พอไม่พอ คือตอนก่อนอ่ะมันเริ่มมีตลาดแล้วคราวนี้คนเขาไปเก็บอ่อนกัน พอเก็บอ่อนรสชาติไม่ได้ก็เลยกลายเป็นว่าเละกันหมด
รสชาติก็เลยไม่ได้
คนที่เอาเข้าไปรวมผลผลิตก็เรียบร้อย
รี บขายผลด้วย
ใช่กลัวไม่ทันราคากัน
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ได้ได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่จิน
ได้
เราก็มาถ่ายกลางสายฝนกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆสวนของพี่เขาเนาะโรงเรือนเยอะมาก ฝนก็ตก เราก็ลุยสวนแล้วก็นี่เราเดี๋ยวเราแอบมาถ่ายฝรั่งไส้แดง ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรบ้างนะเพราะว่าฝรั่งไส้แดงเนี่ย มันมีหลายตัวครับ มีหลายตัว แล้วก็ ต้องบอกก่อนในโรงเรือนเมื่อกี้นี่คือแสงมันน้อยเนาะแสงมันน้อยแล้วก็กล้องมันจะโฟกัสมั่งไม่โฟกัสมั่ง ดูลูกครับ โอ้ยเยอะพี่เขาบอกว่าออเดอร์แบบ เยอะมาก นี่ เดี๋ยวเราถ่ายด้านใต้ ให้เพื่อนๆดูกันละกัน
ทุ่มทุนสร้างมากอะ
โอ้โห ของพี่เขานี่น่าจะมีแบบแถวนึงมี1 2 3 4 5แถวละ5ต้น1 2 3 4 5 6 7 8 8แถว แต่ลูกอะดกมาก ดูดิ
ตอนกิ่งใหญ่เลยอะ
โอ้พี่เขาทำไซส์ลูกแบบว่า บอกเลยว่าโอ้โหดูดิ เต็มมืออะ นี่ถ้ามีเวลาผมว่าพี่เขาคง มาเด็ดให้ชิมมาลูกไหนแก่อะไรประมาณเนี้ยนะ เนอะนะพี่เขาน่าจะทำส่งห้างด้วย อ๋ออันนี้เก็บไม่ทัน อันนี้เก็บไม่ทันดูดิ โห ดูต้นนี้ เพื่อนๆดูแล้วกัน โอ้โห ดูต้นนี้ครับเพื่อนๆ จะดกอะไรปานนั้นแม่เจ้า นะ ฝนก็ตกไม่เลยเห็นไหมแล้วเสียงนกก็มีแบบพี่เขาเลี้ยงนกด้วยนะ ดกมากดกมาก มีหลายโรงเรือนด้วยครับ มะเดื่อ8โรงเรือนวู้หนูมี หาเลาะกลางฝนพี่เขาอนุญาตให้ถ่ายแล้วก็เลยหาเลาะกลางฝนนะ นี่ใครสนใจกิ่งตอนอะไรกิ่งใหญ่ๆอ้วนๆโอ้โหเพียบเลยเด้ นู่นไม่ได้ไปโรง นี่อันนี้โรงนกครับ เสียงนกเกี้ยวจ้าวเต็มเลย อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บภาพ เท่านี้ หูยฝรั่งประทับใจมากเลยอ่ะคือผมก็มีลงเหมือนกันนะ แต่ว่า ต้นยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห ยืนเทียบดิ โอ้โหครับดูมะละกอครับกับลูก กับหน้าคนเป็นไงอ่ะเกือบจะเท่าตัวคนแล้วไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะ เนี่ย ใหญ่มาก ใหญ่มากแม่เจ้า ก็มันก็จะแวบๆแวบๆหน่อยนะเพื่อนๆอ่ะก็จะประมาณนี้แหละเลยเก็บไปเลย ไม่ใช่ว่าพี่เขาปลูกมะเดื่ออย่างเดียวนะก็มีแบบ แปลงผักด้วยนะครับปลูกเพื่อศึกษาแล้วก็ทดลองด้วยนะครับเท่าที่พี่เขาบอกนะฮะ ปลูกไว้หลายอย่างเลย ถั่วฝักยาวต้นหอมคะน้า มีหมด อ้ายมือกูอ้ายเจ็บ ตอนนี้อยากเล่นด้วยเหรอ นะ อันน่าจะเลี้ยงมันเชื่องแหละ น่ารักมากมีนกด้วยนะครับ มันถ่ายย้อนแสงไปหน่อยมันน้ำหยอกมืดๆแต่น่ารักมากเลยอ่ะ มีเลี้ยงนกด้วยอุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
<chuckles>
เฮ้ยไอตัวนี้นี่ที่เราเจอกันนี่ ไอ้ยู
เออใช่ไอ้ตัวที่มันดื้อๆตรงนั้น
ยูชื่ออะไร ยูชื่ออะไรอ่ะแหมมันมองหน้าเว้ยมันไม่กลัวด้วยนะมันเอาเรื่องมันจะสู้วะเนี่ย
จิกหัว <chuckles>
มันจะสู้เนี่ย เอ้ยไอ้ยา น่ารักมากเลยอ่ะโอ้มารอบนี้นะ
ใส่ซอกคอด้วย <laughs> ใส่ซอกคอด้วย <laughs>
ถึงฝนมันจะตกเราก็ไม่ผิดหวังนะครับ เอ อ